เขามาเหมาเบิด โอ้เชาะ รับเพิ่นมาบ่คะ
ร้าน ได้ครับ
รับเพิ่นมาบ่ ค่ะ
ไปเหมาต้นไว้ตัว
บ่โอ้ แถวนี้มีแต่ต้นบักตาลเนาะ ซื้อ บ่ทันใส่ถุงนำก็บ่ทัน
ครับ
เขาเหมาเอาหลายบ่
มันพูดได้16ถุงครับผม
เปลือกมันไปเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
เปลือกมันเพิ่นก็เอาไว้นี่แหละครับให้มันเป็นน้ำปุ๋ยไหลลงหน้านะครับ
บ่อ๋อพู้น เออ พู้น
ถ้า เอาลงในให้หน้าโลดแห่งดีครับ
รับมาจั่งใดล่ะรับมาเป็นเหมาต้นบ่
ก็เหมาต้นไว้ครับ
เหมาต้นต้นละเท่าใดล่ะส่วนมาก
ต้นละ200-300นี่แหละครับ
โอ้ขึ้นเอาเอง
แม่นครับ
ขึ้นเอาบ่หรือต่อยเอาหรือจั่งใดต่อยเอาโอ้
ต้อยเอาครับ แต่ก่อนผมขึ้น
ส่วนมากขายช่วงเดือนใด
ประมาณ มันจิเริ่มได้ขายประมาณต้นเดือน มีนาครับ
ต้นเดือนมีนาก็ได้ขายล่ะ
แม่นครับ ก็แล้วแต่ปีใดผลดีก็
อืม อืม
เกี่ยวข้าวแล้วก็เริ่มได้ขายทยอยขายแหน่แต่ว่า
เขตนี้ต้นตาลเพิ่นหลายบ่บ้านหยังเขาเอิ้นนี่
บ้านเขตนี้บ้านคอนสายครับ
อ๋อบ้านคอนสาย
แม่นครับแต่ว่า
ต้นตาลหลายต้นบ่เป็นจักในลาวจักต้น
ต้ นตาลนี่ก็อยู่ทางเกษมพู้นล่ะครับ
โอ้อยู่ทางเกษม
แม่นครับ
ไปรับมา
ครับ
อืม
ของผมเนี่ยสิมีอยู่ประมาณ20กว่าต้น
อยู่นาเจ้าของก็มี
อยู่หน้าเจ้าของก็มีอยู่20กว่าต้นแต่ว่ามันบ่ค่อยเป็นหน่วย
บ่เออ
เพราะว่า มันแก่แล้ว
รู้จักเฉาะมันนำเนาะ
แม่นครับ
ว่าเฮ็ดจนชินล่ะ
ก็เฮ็ดตั้งแต่น้อยพู้นล่ะครับ
บ่
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นพาขายมาตั้งแต่น้อย
โอ้พาขายมาแต่น้อยอ๋อ
แม่นครับ
ก็เลย
ก็เลยยึดเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพเลย
ครับ
ขายช่วงเดือนนี้ล่ะเนาะ
แม่นครับ
เดือนอันเมษามานี่บ่เนี่ย
เมษาไปสิ้นพฤษภาพู้นล่ะครับตาลก็
โอ้ก็เบิดรุ่นมันเออมันออกปีหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่คะ
สิเริ่มเบิดแล้วครับแม่นครับ แม่นครับ
โอ
ปีหนึ่งก็ออกเทื่อหนึ่งครับ
้ ขายถุงเท่าใดล่ะ
ก็ออกมาแต่หัวปีส่วนมากเขาเจ้าขาย30แต่ว่าผม ก็ส่งเขา25นะ
อ๋อส่ง25เฉพาะ
แม่น
ขายจนเบิดนู่น
บาดนี้ผมออกมาขายอยู่นี่ก็ขาย25
<laughs> เชาะนำก็บ่ทัน
บาท
อ๋อขายถูกกว่าหมู่บ่จักหม้องนั้นเพิ่นยังขาย30
<laughs> ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ลูกค้าจอดเองบ่ถือ
เออเราขาย 25 บาทเนาะ
แม่นครับ
จ้ะๆๆโอ้
คือ 25ตั้งแต่ส่งจนว่าออกมาขายเองครับ
เบิดแล้วก็ไปเอาอีกมาอีกบ่
พอแล้วครับ
ฮะ เอามาเต็มรถเลยบ่นี่
คือเบิด แม่นครับ
เออ
คือเบิดซ้ำนี่
มื้ออื่นขายอีกบ่คะนี่
แม่นครับ
เบิ่งถนนนี่ขายเบิดนี่เส้นฟากนั่นก็ขาย
แม่นครับ
บักหลายเจ้าเด้
หลายครับ
จักเจ้ามาขายอยู่นี่คะนี่
อยู่นี่
เส้นนี่
โอ้อยู่ทางใต้มันก็หลายเลยครับ
เอ่อทางใต้นี่ก็ขาย
อยู่ไอ้แถวโรงไฟฟ้า
โอ้โรงไฟฟ้าก็ขาย
แม่นครับ อยู่แถวโรงไฟฟ้าแห่งนี้เจ้าใหญ่ๆ
<laughs> เอามาม่ามาส่งกันล่ะบัดทีนี้
แล้วแต่น้ำให้หลาน
ค่ะ เอาใส่ถุงให้แหน่เด้อ
จักถุงคะ
จ้ะ แล้วขายถุงละ25 สองถุง 50 <laughs> จ้า ในเขาว่าในมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด มันแล้ง
มันแล้งบ่ครับ
มันเกี่ยวกันอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
จ้า จ้า จ้า
ปกติ
ขายมื้อหนึ่ง โทษที ขายได้มื้อเท่าใดนี่
ผมขายมื้อละพัน
มื้อละพัน
1,100 1,200 นี่
1,100 1,200
ก็แล้วแต่ในบักตาลเนาะ
อ๋อ แล้วแต่ในบักตาล
ในดีก็ได้หลายแน่
พุ้น เขามาเหมาไปเบิดว่าซั่นแล้ววะ
อ๋อ ผมมาซ้ำนี่
ขายถืกกว่าหมู่ เขาก็เหมาแล้ว หม่องอื่นเขาขาย 30 มันสิ 35 บ่ว่า สามถุง 100 เออ
สามถุงก็ 120
เออ นั่นเนาะ เขารับไปขายเนาะ ไปเฮ็ดอันของหวานก็ได้เด้เนี่ย แซ่บ จ้า จ้า อ้าว ขายดีๆ เลย เส้นถนนหยังนี่ ถนนเส้นตระการเขมราฐนี่มีเบิดเนี่ย มีช่วงนี้ จังว่ารถจอดเป็นแถบๆ อยู่ <laughs> จอดนำเขาก็นานเลยว่ะ <laughs> ซื้อบักตาล อ้าว ขายดีๆ เด้อ อ้ายเด้อ จ้า จ้า